วันนี้เปิดโคมหนึ่งครับ แม่คูณครับ แม่บัวคำครับ
แม่บัวคำ
สูงร้อยสามห้าครับ อ่างไง
หยกมงคลไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาอยู่กับคุณพ่ออย่างครับ
พ่อติ๊กครับ
อาตีอยู่บ้านไหนครับคุณพ่อ
บ้านหนองทุ่มหนองท้องครับ ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้จะเปิดจากตัวครับมื้อ
วันนี้เปิดโคมหนึ่งครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับแม่ลูกครับ
เบิ่งตัวแม่ก่อนพี่น้อง
ลูก
แล้วชื่อแม่หยังก่อน
แม่คูณครับ แม่บัวคำครับ
แม่บัวคำ โอ้แม่
แม่บัวคำครับ
แม่คุ้นขายแล้วว่าซั่นแล้วว่าแม่ แม่บัวคำนี่ผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ไว้แม่ลูกตอนนี้ท้องเขาเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ช่องว่างอยู่ครับ
ท้องว่าง
ช่องว่าง
ตอนนี้ลูกสาวเราติด
ครับนั่นลูกสาว ลูกสาวซื้อกินตลาครับ
อิสระ ได้จะเขียนแล้วครับอิสระ
จินตลา สองเดือนครับนี่ล่ะอยู่ซื้ออยู่ซื้อ
เป็นลูกตัวใดครับ
หยกมงคลครับ
คน ตัวแม่เรา ตอนนี้ท้องยังว่างอยู่เนาะ
ครับ อ่างไง
หยกมงคลไป ตัวแม่เป็นท้องว่างหางเรากระลามนี่ดีโอ้มิตรมีแล้วพ่อเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ กินหน้าเก่ง
อิสระกับกับแม่ แม่คุ้นนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดเก้าสิบครับ
เก้าสิบคะแนนเนาะราคานี่ต่อรองได้ป่ะพ่อ
ครับ ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เปิดมือที่เหลือพ่อพันบ่ล่ะ
<laughs>
ต่อเปิดมือเด้ สนใจกันเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
สี่เก้าหกศูนย์สอง
ครับย้ำอีกจังรอบนึงครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งสี่เก้าหกศูนย์สอง
พ่อยังต่อครับ
พ่อติ๊กครับ
พ่อ สนใจกับโทรมาหาเรามาต่อรองได้พี่น้อง ต่อได้เบิดมือแล้วว่า
<laughs>
เราได้ลูกจากตัวหรือบ่เนี่ยพ่อ
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สอง แต่เรียกพ่อพันธุ์แต่เอาเด้อพี่น้อง ลูกเรายังตัวน้อยอยู่
ลูกกำลังใสขึ้นกำลังงามลูกมัน
ลูก ท่านก็ไว้สำเร็จก่อนพ่อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ